สวัสดีค่ะ ครูอุ๊ channel มาแล้วค่ะ มาในหัวข้ออ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของการสะกดคำเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสะกดคำโดยการนำพยัญชนะมาผสมกับสระเอค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ กอ เอ เก ทอ เอ เท ยอ เอ เย มอ เอ เม วอ เอ เว ลอ เอ เล ฮอ เอ เฮ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สะกดกันได้หรือเปล่าคะ นักเรียนสามารถฝึกสะกดคำเป็นประจำทุกวันนะคะ นักเรียนจะสามารถอ่านหนังสือได้เก่งมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ